สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้พบกับช่อง Ma Ma Math Channel นะครับช่องของเรานะครับจะนำความรู้ทางคณิตศาสตร์ดีๆนะครับ มาแบ่งปันกันให้กับนักเรียนทุกๆคนนะครับวันนี้นะครับทางช่องของเรานะครับก็จะนำเสนอนะครับเนื้อหาคณิตศาสตร์ในเรื่องของความสัมพันธ์และก็ฟังก์ชันนะครับในการที่เราจะเรียนเรื่องความสัมพันธ์และก็ฟังก์ชันนะครับนักเรียนสังเกตเลยจากชื่อบทนะครับจะมีอยู่สองคำด้วยกันคำแรกเรียกว่าความสัมพันธ์นะครับคำที่สองเรียกว่าฟังก์ชันนะครับพอนักเรียนเรียนไปสักพักหนึ่งเราจะรู้ว่าความสัมพันธ์บางความสัมพันธ์เนี่ยเราจะเรียกมันว่าฟังก์ชัน นะครับและฟังก์ชันทุกฟังก์ชันมันก็คือความสัมพันธ์อ่ะพอพูดแบบนี้นักเรียนยังยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะครับแต่ให้รู้ว่าความสัมพันธ์กับฟังก์ชันมันจะเรียนต่อเนื่องต่อกันนะครับในและและเวลานักเรียนจะเรียนในเรื่องของเรื่องความสัมพันธ์และฟังก์ชันนะครับสิ่งแรกที่ครูจะพาเราไปรู้จักก่อนเลยนะครับครูเรียกมันว่าคู่อันดับนะครับคู่อันดับหรือภาษาอังกฤษเราจะเรียกว่า order pair นะครับ order pair เรามีข้อตกลงนะครับเกี่ยวกับคู่อันดับอยู่หนึ่งข้อก็คือการที่ครูจะเขียนว่าสมมุติครูจะเขียนว่าคู่อันดับ เอ บี นะครับจะเขียนแทนแบบนี้นะครับเขียนวงเล็บเขียน A B แล้ววงเล็บปิดแบบนี้นะครับอ่านว่าคู่อันดับ เอ บี ในเรื่องของข้อตกลงเกี่ยวกับคู่อันดับนะครับเราจะมีข้อตกลงกันว่าเราจะเรียกตัว A ว่าสมาชิกตัวหน้านะครับเราจะเรียกตัว B ว่าสมาชิกตัวหลังนะครับเรียกตัว B ว่าสมาชิกตัวหลัง เรียก A ว่าสมาชิกตัวหน้าเรียก B ว่าสมาชิกตัวหลังแบบนี้ก็คือเรื่องของคู่อันดับนะครับพอเรารู้จักคู่อันดับแล้วอันนี้ทุกคนคงจะรู้จักกันมาตั้งแต่ตอนเรียนม หนึ่ง มาแล้วนะครับเรื่องของคู่อันดับเนี่ยพอเรารู้จักคู่อันดับแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองไปลองสร้างคู่อันดับกันดูนะครับในตัวอย่างที่หนึ่งนะครับเขากำหนดเซต A นะครับเป็นเซตของศูนย์ หนึ่ง สองเซต B เป็นเซตของศูนย์ ลบหนึ่ง ลบสอง ลบสามนะครับโจทย์บอกว่าจงสร้างคู่อันดับทั้งหมดขีดคำว่าทั้งหมดนะครับ จงสร้างคู่อันดับทั้งหมดที่มีสมาชิกตัวหน้าและสมาชิกตัวหลังอยู่ในเซต A และเซต B ตามลำดับนั่นคือสมาชิกตัวหน้าอยู่ในเซต A สมาชิกตัวหลังอยู่ในเซต B นะครับและให้เราสร้างคู่อันดับทั้งหมดนะครับเวลาเราจะสร้างคู่อันดับแบบนี้นะครับตัวหน้าอยู่ในเซต A ครูขอเขียนเป็นรูปเหมือนกับดักแด้แบบนี้นะครับตั้งชื่อว่า A แล้วก็อีกอันนึงตั้งชื่อว่า B นะครับ A ที่มันมีเซตเซตของ A มีอะไรบ้างก็มีศูนย์ หนึ่ง สองนะครับ B ก็มีเซตของศูนย์ ลบหนึ่ง ลบสอง ลบสามแบบนี้นะครับเวลาเราจะจะสร้างคู่อันดับนะครับเราอ่านเงื่อนไขอีกสักหนึ่งรอบนะครับเขาบอกว่าให้สมาชิกตัวหน้าอยู่ในเซต A และสมาชิกตัวหลังอยู่ในเซต B เวลาครูจะสร้างครับคู่แรกที่ครูจะสร้างครูจะขอจับคู่เลยศูนย์คู่กับศูนย์เห็นไหมครับแบบนี้ตัวหน้าอยู่ในเซต A ตัวหลังอยู่ในเซต B ได้คู่อันดับตัวแรกเรียกว่าคู่อันดับ ศูนย์ ศูนย์ ได้ไหมครับตัวแรก คู่อันดับต่อไปเมื่อครูจับ ศูนย์ ไปคู่กับลบหนึ่งบ้างนะครับ จะได้เป็นคู่อันดับ ศูนย์ ลบหนึ่ง ต่อไปเอา ศูนย์ ไปคู่กับลบสองบ้าง ได้คู่อันดับ ศูนย์ ลบสอง ต่อไปเอา ศูนย์ ไปคู่กับลบสามบ้าง ได้คู่อันดับ ศูนย์ ลบสาม ต่อไปคู่อันดับคุณขึ้นด้วยเลขหนึ่งบ้างนะครับ หนึ่ง ไปคู่คู่กับ ศูนย์ กลายเป็นคู่อันดับ หนึ่ง ศูนย์ ต่อไป หนึ่ง ไปคู่กับลบหนึ่ง ได้คู่อันดับ หนึ่ง ลบหนึ่ง ต่อไป หนึ่ง ไปคู่กับลบสอง ได้คู่อันดับ หนึ่ง ลบสอง ต่อไป หนึ่ง ไปคู่กับคู่อันดับคู่ไปคู่กับลบสาม กลายเป็นคู่อันดับ หนึ่ง ลบสาม นะครับ ต่อไปเริ่มจากเลขสองบ้างนะครับ สอง ไปคู่กับ ศูนย์ ก็เกิดเป็นคู่อันดับ สอง ศูนย์ สอง ไปคู่กับลบหนึ่ง ก็เกิดคู่อันดับ สอง ลบหนึ่ง สอง ไปคู่กับลบสอง กลายเป็นคู่อันดับ สอง ลบสอง และตัวสุดท้าย สอง ไปคู่กับลบสาม เกิดคู่อันดับ สอง กับลบสาม นั่นเองนะครับ นี่คือคู่อันดับทั้งหมดที่เราสร้างได้นะครับ จากเซต A และก็เซต B เซต A มีสมาชิก สาม ตัว เซต B มีสมาชิก สี่ ตัว คู่อันดับที่เราจะสร้างได้ทั้งหมดสังเกตได้เลยนะครับ ถ้าเรานับปุ๊บเนี่ยจะสร้างได้ทั้งหมด สิบสอง ตัวด้วยกันนะครับ นี่คือการสร้างคู่อันดับจากเซตสองเซตนะครับ ตัวอย่างแรกนะครับ น่าจะได้แล้วนะครับ เราลองไปดูอีกสักตัวอย่างหนึ่งนะครับ เขาบอกว่ากำหนดนะครับ เซต A เป็นเซตของ ศูนย์ หนึ่ง สอง เซต B เป็นเซตของ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม จงสร้างคู่อันดับ ห้า คู่อันดับ จงสร้างมา ห้า คู่อันดับนะครับ สร้างมา ห้า คู่อันดับ สร้าง ห้า คู่อันดับ โดยที่สมาชิกตัวหน้าและสมาชิกตัวหลังอยู่ในเซต B และเซต A ตามลำดับ ณ ตอนนี้เวลาเรามาอ่านโจทย์ปุ๊บเนี่ยครับ เขาบอกว่าตัวหน้าให้อยู่ในเซต B และตัวหลังให้อยู่ในเซต A แบบนี้ ตัวหน้าอยู่ในเซต B ตัวหลังอยู่ในเซต A เราก็มาสร้างดักแด้เหมือนเดิมนะครับ สร้างดักแด้ สร้างดักแด้ก็คือเขียนก่อนเลยว่า B ก็คือ B เป็นตัวหน้า แล้วก็สร้างดักแด้ตัวหลังตั้งชื่อว่า A ตั้งเป็นตัวหลังนะครับ B มีใครบ้าง B มี ศูนย์ มีลบหนึ่ง มีลบสอง มีลบสาม แบบนี้นะครับ ต่อไป A มีใครบ้าง A มี ศูนย์ มี หนึ่ง มี สอง นะครับ เราคราวนี้เราก็มาสร้างคู่อันดับ ห้า สัก ห้า คู่อันดับนะครับ เราสร้างยังไงก็ได้ สมมุติอะครูสุ่มแล้วกัน ศูนย์แล้วกัน ศูนย์ ไปคู่กับ หนึ่ง ได้คู่อันดับ ศูนย์ หนึ่ง จบแบบนี้ได้เลยนะครับ ต่อไปครูสมมติครูอยากเอาลบสองบ้าง ลบสองไปคู่กับ ศูนย์ ก็จับได้แล้วครับ ได้คู่อันดับลบสองกับ ศูนย์ ต่อไปครูเอาลบสามบ้าง เอาลบสามไปคู่กับใครบ้าง เอาลบสามไปคู่กับสองแบบเนี้ย ก็ได้คู่อันดับ ลบสาม สอง ต่อไปยังอีกขาดอีกสองเอาขึ้นด้วยขึ้นด้วยเลขลบหนึ่งบ้าง ถ้าครูเอาตัวหน้ามาจากลบหนึ่งลบหนึ่งคู่กับใครก็ได้ครับอ่าลบหนึ่งไปคู่กับหนึ่งกลายเป็นคู่อันดับลบหนึ่งกับหนึ่ง และตัวสุดท้ายเขาบอกเขาเอาห้าตัวนะครับครูขอขึ้นด้วยเลขลบหนึ่งอีกสักหนึ่งรอบนะครับลบหนึ่งเมื่อกี้ไปคู่กับหนึ่งแล้วนะครับเอาลบหนึ่งไปคู่กับสองบ้างก็ได้นะครับกลายเป็นคู่อันดับลบหนึ่งกับสองเรียบร้อยนะครับตอนนี้เราก็สามารถสร้างคู่อันดับห้าคู่อันดับจากเซตทั้งสองเซตได้แล้วนะครับเรียบร้อยนะครับแค่นี้ การเรียนเรื่องของคู่อันดับนะครับเราบอกแล้วว่าเราสนใจนะครับสมาชิกตัวหน้าและสมาชิกตัวหลังนะครับในการสร้างนะครับคู่อันดับเราก็จะสร้างมันมาจากเซตสองเซตนะครับสมมติมีเซตสองเซตเราก็สามารถสร้างคู่อันดับได้เขาจะบอกมาแล้วนะครับต้องเรียนว่าตัวหน้ามาจากเซตใดตัวหลังมาจากเซตใดอย่างเงี้ยครับหลักการว่านักเรียนจะสร้างคู่อันดับก็สร้างเป็นดักแด้ขึ้นมาก่อนก็ได้ครับแล้วก็โยงไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะครับก็จะได้คู่อันดับทั้งหมดมานะครับ อ่าหลังจากนักเรียนนะครับเรียนเกี่ยวกับคู่อันดับนะครับสามารถสร้างคู่อันดับได้แล้วจากเซต A กับเซต B แล้วนะครับเรื่องต่อไปนะครับที่นักเรียนควรจะรู้เกี่ยวกับเกี่ยวกับคู่อันดับก็คือการเท่ากันของคู่อันดับ เราจะมาดูครับนักเรียนครับว่าคู่อันดับสองคู่อันดับเนี่ยมันจะเท่ากันเมื่อไหร่นะครับนักเรียนในการจะเรียนเกี่ยวกับการเท่ากันของคู่อันดับนะครับเราก็ต้องมามารู้จักเกี่ยวกับบทนิยามของมันนะครับบทนิยามเขาบอกว่าคู่อันดับ เอ บี นะครับจะเท่ากับคู่อันดับ ซี ดี ก็ต่อเมื่อ A ต้องเท่ากับ C และก็ B ต้องเท่ากับ D นั่นเองก็คือ A เท่ากับ C แล้วก็ B เท่ากับ D ก็คือพูดง่ายๆนั่นเองนักเรียน A B เนี่ยจะเท่ากับ ซี ดี เนี่ยก็ต่อเมื่อ ตัวหน้าต้องเท่ากับตัวหน้า ตัวหลังต้องเท่ากับตัวหลังนั่นเอง หน้าเท่ากับหน้าหลังเท่ากับหลังเราจึงจะเรียกว่าคู่อันดับสองคู่อันดับนี้เท่ากันนะครับอ่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราลองไปดูตัวอย่างสักหนึ่งตัวอย่างแล้วกันนะครับตัวอย่างก็คือสมมุติครูยกเป็นคู่อันดับ x ห้า กับคู่อันดับอ่า สอง วาย นะครับครูบอกว่าคู่อันดับ x ห้านะครับเท่ากับคู่อันดับ สอง วาย นะครับจงหา ค่าของ x และก็ y นะครับ แบบนี้นักเรียนครับคู่อันดับสองคู่อันดับเขาบอกว่าเท่ากันนะครับคู่อันดับ x ห้า เท่ากับคู่อันดับ สอง วาย x ห้า เท่ากับ สอง วาย โจทย์หาให้หา x กับ y นะครับเวลาจะหาก็คือนักเรียนตามบทนิยามตัวหน้าต้องเท่ากับตัวหน้าก็จะได้ว่า x ต้องเท่ากับสอง ตัวหลังต้องเท่ากับตัวหลังคือ y ต้องเท่ากับ ห้า นั่นเอง จบแล้วครับ แค่นี้เราจับตัวหน้าเท่ากับตัวหน้า จับตัวหลังเท่ากับตัวหลัง แบบนี้เราจะได้คู่ เราจะได้ว่า x คือเลข สอง และ y คือเลข ห้า นั่นเองนะครับ นี่คือตัวอย่างที่ หนึ่ง ต่อไปเราลองไปดูตัวอย่างอีกสักตัวอย่างหนึ่งนะครับ ขอเป็นตัวอย่างที่สองบ้างนะครับ ต่อไปนะครับ เป็นตัวอย่างที่สองนะครับ เขาบอกว่าจงหาค่าของ x และ y นะครับ ที่ทำให้คู่อันดับ สอง x บวก y สิบห้า เท่ากับคู่อันดับ ห้า x ลบ สอง y นะครับ ในข้อนี้ก็จะเพิ่มความ advance ขึ้นไปหน่อยนะครับนักเรียนครับ มาดูวิธีทำแล้วกันนะครับ วิธีทำหลักการเดิมนะครับ คู่อันดับ สอง คู่อันดับที่มันเท่ากันเนี่ยครับ เราก็จะทำได้ว่าให้จับตัวหน้าเท่ากับตัวหน้านะครับ ก็จะได้เป็น สอง x บวก y นะครับ เท่ากับ ห้า และอีกคู่อันดับหนึ่งคือเอาตัวหลังจับเท่ากับตัวหลัง ก็จะได้ว่า x ลบ สอง y เท่ากับ สิบห้า นั่นเองนะครับ อันนี้ตั้งเป็นสมการที่ หนึ่ง กับสมการที่สองนะครับ เมื่อได้เป็นสมการที่ หนึ่ง กับสมการที่ สอง แล้วนะครับ ถ้าเราในทางคณิตศาสตร์มี สอง สมการมี สอง ตัวแปรแบบนี้เราเรียกมันว่าระบบสมการนะครับ ในการแก้ระบบสมการก็แก้ได้หลายวิธีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวิธีการกำจัดตัวแปรบ้าง เช่นเราเอาสมการหนึ่งคูณสองตลอดสมการอะไรแบบเนี้ย แล้วก็มาลบกัน หรือวิธีที่สองก็คือเช่นการกำการแทนค่านะครับ ใช้วิธีการแทนค่า วันนี้ครูก็จะลองใช้วิธีการแทนค่านี่แหละนะครับ นักเรียนจาก สมการที่สองนะครับ สมการที่สองที่เขาบอกว่า x ลบ สอง y เท่ากับ สิบห้า เนี่ยครับครูลอกมานะครับ ครูก็ย้ายข้างจะได้ว่า x เท่ากับ สิบห้า บวกด้วย สอง y เห็นไหมครับ เนี่ยย้ายข้าง ครูได้แล้วครับว่า x อ่ะเท่ากับ สิบห้า บวกด้วย สอง y พอครูรู้แบบนี้นะครับ ครูจึงเอาแทน x เท่ากับ สิบห้า บวก สอง y ในสมการที่หนึ่ง เอาขึ้นไปแทนในสมการที่หนึ่ง คือสมการนี้นะครับ เดี๋ยวถ้ามี x นะครับ มี x นะครับ ครูจะต้องใส่ สิบห้า บวก สอง y ลงไปนะครับ อ่ะ เดี๋ยวลองแทนให้ดูนะครับ อ่ะ ก็จะได้ว่า สอง คูณ x ใช่ไหม สอง คูณ x ก็คือเปลี่ยน x เป็น สิบห้า บวกด้วย สอง y แล้วบวก y นะครับ เท่ากับ ห้า แบบนี้ นี่ไงครับ สอง คูณ x แต่ x ครูเปลี่ยนเป็น สิบห้า บวก สอง y แล้วก็บวก y ไปเท่ากับ ห้า นะครับ แก้สมการต่อครับ เอา สอง คูณ สิบห้า กลายเป็น สามสิบ สอง คูณ สอง y เป็น สี่ y แล้วบวก y อยู่ข้างนอกแบบนี้เท่ากับ ห้า สี่ y บวก y นะครับ ได้ ห้า y เท่ากับ อ่า นี่ ห้า นะครับ ลบกับ สามสิบ ก็ได้ลบอะไร ห้าลบสามสิบก็ได้ลบยี่สิบห้านะครับ ต่อไปแก้ y นะครับ จะได้ y เท่ากับลบยี่สิบห้าหารด้วยห้านั่นเอง ลบยี่สิบห้าหารด้วยห้านะครับ อ่า ขออนุญาตเขียนใหม่แล้วกัน ลบยี่สิบห้าหารด้วยห้า หารด้วยห้า ก็จะเท่ากับ ลบห้านั่นเองนะครับ ตอนนี้เราแก้สมการ แก้ระบบสมการได้แล้วนะครับ ว่า y เท่ากับลบห้า เรียบร้อย พอเราแก้เสร็จแล้วปุ๊บนะครับ เดี๋ยวเราต้องไปแก้หา หาได้แล้วนะว่า y เท่ากับลบห้า เราจึงเอา y นี่แหละครับ เอา y ที่เท่ากับลบห้านี่แหละ ลองไปแทนในสมการใดก็ได้ สมการที่หนึ่งก็ได้ สมการที่สองก็ได้นะครับ ครูลองอ่ะแทนนะครับ ค่าของ y เท่ากับลบห้าเนี่ยครับ ในสมการที่สองลองไปดูนะครับ ลองดู x ลบ สอง y เท่ากับสิบห้าใช่ไหมครับ มี y ใส่ลบห้านะ มี y ใส่ลบห้ากลายเป็น x ลบกับ สอง y มี y ใส่ลบห้าเท่ากับสิบห้าครับ x ก็คือ x ลบสองคูณกับลบห้าลบคูณลบเป็นบวกนะครับ บวกสิบเท่ากับสิบห้า พอเราแก้ปุ๊บนะครับ จะได้ว่า x เนี่ยเท่ากับ สิบห้านะครับ ย้ายสิบไปลบนะครับ สิบห้าลบสิบก็เลือกได้ห้านะครับ ข้อนี้จึงได้ x เท่ากับ ห้า นั่นเองนะครับ จบสำหรับตัวอย่างที่สองนะครับ ข้อเลยนะครับ ข้อสุดท้ายนะครับ เกี่ยวกับคู่อันดับ ก็คือจงหาจำนวนจริง a และ b นะครับ ที่ทำให้ a กับคู่อันดับนะครับ a กำลังสองบวกหนึ่งกับคู่กับ b บวกสี่นะครับ เท่ากับคู่อันดับ สอง เอ กับ b กำลังสองบวกสองนะครับ คู่อันดับสองคู่อันดับนี้เขาบอกว่าเท่ากัน ให้เราหาจำนวนจริง a และ b นะครับ หลักการง่ายๆ คู่อันดับสองคู่อันดับเท่ากัน วิธีทำนะครับ วิธีทำก็คือเราจับตัวหน้าเท่ากับตัวหน้า จับตัวหลังเท่ากับตัวหลังนะครับ จับตัวหน้าเท่ากับตัวหน้า จับตัวหลังเท่ากับตัวหลัง เราจะได้ว่า a กำลังสองบวกหนึ่งเท่ากับ สอง เอ ตั้งชื่อว่าสมการที่หนึ่ง ต่อไปเราจับ b บวกสี่เท่ากับ b กำลังสองบวกสอง เป็นสมการที่สอง ตอนนี้สมการสองสมการเราสังเกตง่ายๆนะครับ มันมีอยู่สองสมการแต่มันมีอยู่สองสมการแต่ละแต่ละสมการเนี่ยมีแค่ตัวแปรเดียว เพราะงั้นเราแก้แต่ละสมการได้เลยนะครับ เพราะงั้นจาก สมการที่หนึ่งนะครับครูจะเอามันมาแก้สมการนะครับ a กำลังสองบวกหนึ่งเท่ากับ สอง เอ นะครับ เวลาเราจะแก้สมการนักเรียนเห็นสมการแบบนี้ปุ๊บนักเรียนครับ สมการแบบนี้เรียกว่าสมการกำลังสอง สมการกำลังสองเวลาเราจะแก้นะครับให้นักเรียนจำไว้เลยว่าเราจะต้องทำให้ฝั่งใดฝั่งหนึ่งของสมการเป็นศูนย์คือสองคือ a กำลังสองเนี่ยจาก บวก สอง เอ ตรงนี้ครับครูย้ายมันมาเป็นลบ สอง เอ แล้วบวก หนึ่ง เท่ากับ ศูนย์ โอเคนะครับตอนนี้เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะได้เป็นสมการกำลังสองที่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งเป็นศูนย์หลังจากสมการกำลังสองเท่ากับศูนย์แล้วเราก็ใช้วิธีการแยกเป็นสองวงเล็บก็ได้นะครับถ้าแยกได้ถ้าแยกไม่ได้เราก็จะใช้สูตรหน้าข้อนี้เราแยกได้ครับ a กำลังสองแยกเป็น a กับ a และตรงกลางได้ลบสองจึงแยกเป็นลบหนึ่งกับลบหนึ่งนะครับเวลาเราจะแยกก็คือตัวเลขตรงนี้ครับคูณกันจะต้องได้หนึ่งและตัวเลขตรงนี้นะครับบวกกันต้องได้ลบสองอันนี้นักเรียนคงจะมีพื้นฐานนะครับเกี่ยวกับการแยกตัวประกอบของสมการดีกรีสองอยู่แล้วของพหุนามดีกรีสองอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นนักเรียนครับสองก้อนคูณกันได้ศูนย์แสดงว่าก้อนแรกอาจจะเท่ากับศูนย์จับเลย a ลบหนึ่งอาจจะเท่ากับศูนย์หรือ a ลบหนึ่งอาจจะเท่ากับศูนย์ a ลบหนึ่งได้ศูนย์แสดงว่า a เท่ากับหนึ่งหรือ a เท่ากับหนึ่ง แสดงว่าเราได้สมการข้อนี้เราตอบแล้วนะครับเราเขียนไว้ข้างบนเลยแล้วกันนะครับว่าตอบเลยว่า a น่ะเท่ากับหนึ่ง อ่าเรียบร้อยนะครับตอนนี้ครูแก้สมการหา a ได้แล้วนะครับต่อไปขออนุญาต ลบต่อนะครับสมมตินักเรียนไม่ทันนักเรียนสามารถกด stop แล้วก็ลอกลงไปได้นะครับ ต่อไปนะครับเมื่อเราได้สมการว่า a เท่ากับหนึ่งแล้วนะครับครูขอไปแก้สมการที่สองบ้างนะครับ จากสมการที่สองนะครับที่บอกว่า b บวกสี่เท่ากับ b กำลังสองบวกสองนะครับตอนนี้มันก็เป็นสมการ กำลังสองเหมือนกันสมการกำลังสองนั่นเองครับเราก็ต้องย้ายให้ฝั่งใดฝั่งหนึ่งเป็นศูนย์ตรงนี้ b กำลังสองมันอยู่ตรงนี้อยู่แล้วนั่นเองครับครูจึงขออนุญาตย้ายนะย้ายจากบวก b อะครับตรงนี้มาเป็นลบ b นะครับ บวกสองอยู่อยู่แล้วนะครับแล้วก็บวกสี่ย้ายมาลบนะครับเท่ากับศูนย์แบบนี้ พอเราคิดเลขให้เสร็จอีกสักแป๊บหนึ่งนะครับจะได้ว่า b กำลังสองลบ b บวกสองลบสี่ก็ได้ลบสองนะครับ สมการนี้เวลาเราจะแก้ เสร็จแล้วนะครับมันก็จะเท่ากับศูนย์แล้วใช่ไหมครับเราก็ถ้าบางคนไม่ถนัดก็ย้ายข้างมาฝั่งนี้เลยก็ได้ครับ b กำลังสองลบ b ลบสองเท่ากับศูนย์แบบนี้เราอาจจะถนัดกว่าใช่ไหมครับ เรียบร้อยเพราะฉะนั้นพอ สมการกำลังสองเท่ากับศูนย์แล้วเราก็แยกเป็นสองวงเล็บได้นะครับนักเรียนแยกเป็นสองวงเล็บได้ดูก่อนเลย b กำลังสองแยกเป็น b กับ b หาตัวเลขครับคราวนี้หาตัวเลขที่คูณกันได้ลบสองคูณกันได้ลบสองนะแล้วบวกกันได้ลบหนึ่ง ก็คือตัวเลขอะไรนะครับ คูณกันได้ลบสองบวกกันได้ ลบหนึ่งก็คือตัวเลขลบสองกับบวกหนึ่ง วิธีการเช็คครับเราลองเช็คพจน์กลางดู เอาใกล้คูณใกล้ก็กลายเป็นลบ สอง บี ไกลคูณไกลก็ได้ b ลบ สอง บี บวก b มันได้ลบ b พอดีเห็นไหมครับตรงกับตรงนี้นะครับแสดงว่าเราแยกถูกแล้วนะครับ สองก้อนคูณกันได้ศูนย์จำนวนสองจำนวนคูณกันได้ศูนย์นั่นหมายความว่าจำนวนแรก จำนวนแรกอาจจะเท่ากับศูนย์หรือ จำนวนที่สองอาจจะเท่ากับศูนย์ก็ได้ จึงแก้มาเป็น b เท่ากับสองและก็ b เท่ากับลบหนึ่งนั่นเอง นะครับ ข้อนี้ b มีได้สองค่าด้วยกันก็คือ b เป็นสองกับ b เป็นลบหนึ่งนะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็จบไปสำหรับเรื่องของคู่อันดับนะครับ โจทย์ในแนวนี้ก็น่าจะเป็นโจทย์แนวยากที่สุดแล้วนะครับ ในเรื่องของคู่อันดับนะครับ วันนี้ก็ ขอจบคลิปนะครับ เกี่ยวกับคู่อันดับแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง Ma Ma Math Channel เพื่อให้นักเรียนทุกคนไม่พลาดในเนื้อหาคณิตศาสตร์ที่เรามาแบ่งปันกันสำหรับวันนี้ช่องของ Ma Ma Math Channel นะครับ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับ สวัสดีครับ